สวัสดีครับ ผม 7CAT นะครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการลงดันอุลตร้าแมนนะครับ เพื่อหาลูกแก้วกันนะ เริ่มแรกก็มาคุยกับ NPC อุลตร้าแมนซีโร่กดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจไต่ rank นะครับ ให้เรากำจัด monster ตามนี้ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 rank ตีมอน 30 60 90 120 เราก็จะได้รับกล่องต่างๆมา 90 แล้วก็ 120 เนี่ยได้ฉายามาด้วยนะ การลงแต่ละวันนะครับสามารถลงได้ 10 ครั้งต่อวัน แล้วก็ลงได้ 5 คนนะครับต่อปาร์ตี้ แนะนำให้ลงเยอะๆไว้ แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นหลายจอนะครับ ควรหาปาร์ตี้มาลงทีละตัว เพราะคุณจะกำจัด monster ทั้ง 4 ชุดไม่ทันแน่ๆเลยนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทันกันอยู่ที่ขั้น 2 แล้วก็ขั้น 3 อันนี้ผมเอามาแค่ test ให้ดูเท่านั้นนะครับ รายละเอียดการเคลียร์ monster ก็คือเราตี monster โดยปกติเนี่ย damage ที่ออกมาคือ 100,000 ขออนุญาตเรียกแค่ 100,000 นะฮะ เมื่อเราตีไปเรื่อยๆ monster มันก็จะ drop skill buff ลงมา มันก็จะสุ่มให้ผู้เล่นในปาร์ตี้ เมื่อเราได้ skill buff มาแล้วให้ผู้เล่นกดใช้ เมื่อเรากดใช้แล้วให้ผู้เล่นเนี่ยไปตี monster ตัวนั้นๆ คุณลองสังเกตดูที่รูป buff แล้วก็ลักษณะของ monster ดู หรือไม่คุณก็ดูที่ชื่อไปเลยนะฮะ มันจะง่ายกว่า เมื่อเราตี monster หลังจากที่เรากด buff ไปแล้วนะฮะ damage มันจะเพิ่มขึ้นเป็น 200,000 แต่ buff เนี้ยมันมีระยะเวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้น แล้วก็ monster เนี่ยมันอยู่กระจัดกระจายไปนะฮะ มันไม่ได้เรียงกัน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณกด buff แล้วก็ต้องวิ่งหา monster นะฮะ โดยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเมื่อกด buff อันไหน ก็ให้วิ่งไปตีตัวนั้นๆ มันจะเร็วนะครับ มันจะเร็วกว่า auto เดินตามกันนะฮะ ถ้า buff หมด damage ของคุณก็จะลดมา 100,000 เท่าเดิม ถ้าได้ buff ใหม่มาอีกก็วิ่งไปหาตัวนั้นๆ เช่นเดิมนะฮะ ลงปาร์ตี้เนี่ย5คนให้แยกกันตีนะ เมื่อจบ dungeon นะครับ ในครั้งแรกผู้เล่นจะได้รับกล่องสุ่มมา 5 กล่อง บวกกับ headwear ที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ หากคุณมีเยอะก็ได้รับเยอะขึ้น หลังจากนั้นไปรับรางวัลไต่ rank ตรงเนี้ยถ้าผู้เล่นลงแค่ขั้น 2 หรือขั้น 3 ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะเราเนี่ยสามารถลงได้หลายตัวละคร แนะนำนะครับให้เอาตัวละครอื่นที่มีเลเวล40 ขึ้นไปมาลงได้นะฮะ ที่ให้ใช้ตัวละครเลเวล40 ก็เพราะสามารถเอาของต่างๆเนี่ยมาฝากคลังรวมให้ตัวละครอื่นใช้ได้ สายประหยัดที่ไม่ได้เติมเงินไปซื้อกล่องสุ่มต่างๆ ที่มันได้รับลูกแก้วมาด้วยเนี่ยก็สามารถมาทำแบบนี้ได้นะฮะ ภารกิจของตัวละครอื่นที่ไม่เคยลงนะครับ หรือภารกิจไต่ rank เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ มันก็จะเริ่มใหม่หมดเลย แต่ขอย้ำนะครับว่าภารกิจไต่ rank เนี่ยทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เสร็จแล้วก็จบไปนะฮะ และถ้าผู้เล่นเข้าไปใน dungeon แล้วก็ลงสำเร็จ เราก็ยังได้รับกล่องสุ่มอีก 5 กล่องนะครับ ตัวละครแรกเราก็ได้ไปแล้ว 5 กล่อง ตัวละครที่ 2 ก็ได้อีก 5 กล่อง ถ้าตัวละครที่ 3 ลงก็ได้อีก 5 กล่องนะครับ เท่ากับว่า 3 ตัวละครใน 1 วันเราได้ 15 กล่องสุ่มนะ ไม่รวม headwear ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะบางคนเนี่ยไม่มี ถ้ารวม 14 วัน ผู้เล่นก็จะได้รับทั้งหมด 210 กล่องสุ่ม อันนี้เฉพาะลงดันครั้งแรกนะครับ ต่อมาไต่ rank กับ 3 ตัวละครในแต่ละขั้น ถ้า 3 ตัวละครผ่านขั้นที่ 4 ก็จะได้รับกล่องกาลิสัน 1 กล่อง กล่องนี้ได้ 50 ลูก ก็เอาคูณ 3 ไปนะครับ ก็คือ 3 ตัวละครเท่ากับ 150 ลูก ขั้นที่ 3 2 กล่องก็เอา 100 ไปคูณ 3 ขั้นที่ 2 เป็นกล่อง Active นะครับ กล่องเนี้ยได้กล่องละ 100 ลูก 2 กล่องก็คูณ 3 ไปนะครับ ดูภาพรวมแล้วนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะ แต่ผมจะลองไม่คิดขั้นที่ 1 ดูนะครับ เพราะมันได้ยากซะเหลือเกิน เราก็จะเหลือ 1,050 ลูก อันนี้เฉพาะภารกิจไต่แรงนะครับ 3 ตัวละครทำครบถึงขั้นที่ 2 ขอย้ำนะครับว่าภารกิจเนี้ยเป็นภารกิจครั้งเดียวผ่าน จบแล้วจบไปนะครับ ไม่สามารถทำซ้ำได้ 250 ลูก อันนี้จาก quest ทุกคนน่าจะมีแล้วนะ แล้วก็รวม 1,050 ลูกจาก 3 ตัวละคร แล้วก็ไต่ rank ถึงขั้นที่ 2 รวมเป็น 1,300 ลูก สำหรับกล่องสุ่มผมจะลองคิดแค่กล่องละ 5 ลูก ก็เป็น 1,050 แต่กล่องสุ่มเนี่ยขั้นต่ำไม่ใช่ 5 ลูกนะฮะ มันอาจจะได้มากกว่านั้นอยู่แล้ว สายประหยัดก็สามารถมาแลกกันได้นะครับ แค่คุณขยันลงนิดนึง เล่นหลายตัวละครแล้วก็ต้องลงทุกวันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชม และอย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากผู้เล่นท่านใดต้องการเติมเหรียญแมวเพื่อเอาไว้สุ่มกาชา ซื้อแต้มรูนรายสัปดาห์หรือบัตรรายเดือน ผมแนะนำอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือร้านเจ๊น้ำผู้เล่นสามารถเลือกวิธีการเติมเงินเข้า ID ได้ทั้ง UID และก็ ID Pass สะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยนะฮะ ไม่มีโกงไม่มีหนี แล้วก็ไม่มี refund แน่นอน รายละเอียดต่างๆ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิป หากผู้เล่นสนใจติดต่อเข้าเฟซเข้าเลยนะ หรือไม่ก็ติดต่อผ่านเพจ 7CAT ได้เหมือนเดิมนะครับ
'Cause you will always be the one to hold me. You will always be the one who.